ปิดเลยปิดมาเลย
ช่วยเบิร์ดหน่อยช่วยเบิร์ดหน่อยช่วยเบิร์ดหน่อย
มา ตาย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 
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน
กอดตรงกลางกอดตรงกลางไว้กอดตรงกลางไว้จะจบแล้ว
ไปชุบด้วย
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเอา damage เลย
สวยสวยมา skill มาไหวไหวเลยไหวเลย
เยี่ยมมาพี่เดียว
น้อยแล้ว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 
บอสดิชุบบอสมึงครบมึงเย็นดูเพื่อนด้วย
ตาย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 ศิลาเข้าแล้วเบิร์ด
รับหลัง
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เฮ้ยกูวาร์ปทุ่มหนึ่งป่าวะ
วาร์ป
พี่ไม่เอกเบอร์เอ้ยพี่ไม่กระเป๋าอะไร
อย่าบอกว่าผมโดนปรับอ่ะ
โดนดิเหลืออะไรล่ะ
เวลาเล่นระดับเล่นอะไรกันอย่าเพิ่งรีบ warp ออก
ไม่
ผมโดนว่าผมลาแล้วนะ
ผมโดนแล้วผมไม่
มา
โอเค
พี่เมฆหนูมาเด้อมาเด้อ
พี่เมฆผมมา
ไม่ไอวงเมื่อกี้ใครว้าไปทุ่มนึงอ่ะ
ผม
ถึง5 ทุ่มไง
อ้าวกูมาแต่โดน50,000อ่ะนะ
ผมก็ต้องลาอาทิตย์นึงอ่ะ
เหรอวะก่อนมันมีเช็คชื่อแล้วไม่ใช่เหรอวะหรือยังไม่ได้เช็ค
เช็คแล้วไม่เช็คแล้วจำได้แล้วพี่ลิฟก็บอกว่าให้ออกไปแลนแดงผมก็ออกเลย
เช็คใครบอกให้ออก
พี่ลิฟไงบอกว่าออกไปแลนแดง
แล้วลิฟเป็นคนเช็คชื่อ
พูดตอนไหน
ไม่พี่ลีบอกว่าเดี๋ยวเด็กใหม่ไปเจอกันแลนแดง
เออใช่
เช็คชื่อเหรอ
ในนี้ไม่
บอกว่า
น่าเบื่อ
เด็กใหม่อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันแลนแดงบอกว่า
น่าเบื่อน่าเบื่อ
แล้วไม่แล้วพี่ลีบอกว่าอย่างนี้ด้วยบอกว่าให้รีบมาเลยบอกอย่างนี้
เออกูว่าโดนหลายคนอยู่นะตรงนั้นนะ
พี่บอกว่าเด็กใหม่จบแอร์ดรอปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันแลนแดง
ไม่รู้
กิจกรรมนี่พี่บอกอย่างนี้
ใครที่ออกไปตามลิฟต์ก็ไปขอเงินลิฟต์มาจ่าย
50,000บ้าลูกแรกอ่ะ
พี่ลิฟไปบอกว่าเช็คชื่อแทนพี่ไม่เอกอ่ะเขาคิดว่าเช็คแล้วหรือเปล่า
กูว่าน่าจะลูกละ50,000นะจำโอ้ย
ใช่เหรอลังกวย
ใช่
ไอ้บ้า
ออกไปเกือบ10โตอ่ะ
เขาไม่รู้
ไอ้เหี้ย
คนใหม่ไม่รู้กฎพี่เมฆ
ใช่ผมคนใหม่ไม่รู้ครับครั้งแรก
เรียนครั้งแรกมันให้ผ่านไปก่อน
ก็นั่นแหละก็ไม่ได้อยากปรับแต่ว่าไปขอเงินรีบมาจ่าย
เหรอครับลุงเมื่อคืน
พี่เมฆไม่คือแป๊บนึงอันเนี้ยคือพี่เมฆอ่ะผิดนะเพราะว่าตัวเอง
เป็นเจ้าของ
กฎไม่ชี้แจงน้องๆคนใหม่ที่เข้ามาเด็กๆเลยไม่รับทราบถึงกฎนี้ถูกไหมล่ะ
แต่เมื่อเช้าผมก็
ถูกไหม
เดี๋ยวไปเอาเงินที่ลิฟต์แทนเดี๋ยวลงบิล
เขาแก้ปั๊บเดียวแก้ได้เลย
อันนี้หายยัง
หายแล้วหายแล้วปกติ
เฮ้ยภูมิใจว่ะ
มันฝุ่นเข้าที่แรกผมบอกว่า คิดว่า
บังนี่ใครอ่ะ
มาเยอะโมคะไปเถอะ
เซริวเหรอ
เออจริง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 
อ๋อชิริวกูชอบเรียกมึงเซริวมึงเป็นบังเหรอ
เป็นบังพี่
ก็ถือแบบ
ระวังเป็นโค้ชแล้วเจ็บเองนะ
ป่วยอะไรบ้า
อ๋อ
ปัญญาอ่อนไอ้บ้า
นี่กูจะแนะนำคนหนึ่งนี่
ลาวีว่ะไอ้โบ้มออกไปดิ
เดี๋ยวเพื่อนจะหมดกำลังใจเอา
เฮ้ยคุยเลยอ่ะ
ตรงนี้ไม่
ไปไกลดิ
ตรงนี้ไม่
ไปไกลดิ
ก็วัดเวทได้ครับ
วัดเวทได้ครับในเจนเนี่ย
เจละแสนก็ได้เล่นเปล่า
มาดีมาได้ครับ
นะเดี๋ยวเด็กใหม่
ได้เสมอ
ฟังหน่อย
เด็กใหม่เด็กใหม่5 ทุ่ม
อะไรนะ
แล้วก็ทุกคน
แบ่งเป็นสองวงไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฟังก่อนฟังก่อนฟังลำ
กันไอ้พวกไม้เท้า
เดี๋ยวมี
เฮ้ยฟังลำก่อน
ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังลำก่อน
เด็กใหม่เดี๋ยวไปคุยกันทุกคนอ่ะไม่ต้องเด็กใหม่หรอกทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทองหล่อไปทองหล่อนะ5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง
เด็กใหม่จะรู้ไหมทองหล่ออยู่ไหน
เออเดี๋ยวเราส่งให้เดี๋ยวส่งให้5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งเอ้ย5 ทุ่มซ้อมเสร็จไปเจอกันแนะนำตัวด้วยเพราะคนในแก๊งยังไม่รู้แชทก็ยังไม่รู้
ค่อยไปก็ได้
โอเค
งดฟาร์มทุกอย่างก่อนแล้วก็5 ทุ่มครึ่งเจอกันตรงทองหล่อ
ผ่อนคลายกันหน่อยผ่อนคลาย
เที่ยงคืนไม่มีพี่มีตีหนึ่ง
ไปจอย
ไม่ตื่นนะดีผม
เที่ยงคืนไม่มีเหรอก็เที่ยงคืนกับตีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวไม่น่าค่อยได้ซ้อม
น้องไปสอบให้น้องไปสอบก็ได้เดี๋ยวมันเรียนไม่จบ
5 ทุ่มหรือ5 ทุ่มครึ่งอ่ะพี่
5 ทุ่ม5 ทุ่ม
โอเคครับ
เอ้ยไม่ต้องจูเพราะมัน5 ทุ่ม
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
5 ทุ่มครึ่งหลังจบ CC ไง
หลังจบ CC ดีกว่าปะ
เลี้ยวอันนี้จะแบ่งเป็นสองวงไหมเพื่อนมาเยอะเอาไปไหนละเอา
เดี๋ยวพี่มันจะมี
ใครมา survey วะ
ไปมาดูวุ่นวายชิ
มาแจมอยู่เนี่ย
ดีไม่ไปวาง
ไอ้แก๊งมีแก๊งมานะอยากลอง
ไงวะ
แก๊งอะไรอ่ะ
แก๊งอยากลองมอไซค์
skill ป่ะ skill
เอาเถอะมารอบนี้กูมาครบ
มีนะพี่ฝั่งขวาเรามีนะ
กลยุทธ์นะกลยุทธ์หลังให้
ไอ้ซ้ายนะไอ้ขวาสุดนะขวาสุดเขามานะ
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมที่ซ้อมเมื่อวานนะเว้ย15 คนอะตรงกลางนะตรงกลางอย่าแตกแยกออกไปชุบไม่ได้นะ
ยังไง
ตรงนี้มี3แก๊ง
แล้วขวา
ออกแล้วแก๊งนึง3แก๊งเลยเหรอวะเนี่ย
เมื่อรักลำ
เฮ้ยกูมา
แก๊งอะไรพี่ลิ
ครบสล็อตพวกมึงก็มาเหรอวะ
ไหน
เหี้ย
เหรอ
ศิลาป่ะน่ะ
แก๊งเพื่อนรักลำตรงนู้นอ่ะเอาไปไหนละ
ไหนผมไม่อ๋อนี่
มา3แก๊งเลยอ่ะ
ไม่ทางขวาเขาไปไหนแล้ว
เตรียม
เลยเอาดังๆนะเอาดังๆนะเอาแม่งไม่ต้องได้ยินเสียงมันอ่ะ
โอเคโฟกัสนะ มา
ชนเลยชนเลยชนเลย
มาชน
กลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
มาตรงกลางตรงกู มาเพื่อนชนแล้วมาตรงกลางมาริมถนน
โฟมาโฟมาโฟมา
เนินเนินระวังเนิน
โฟมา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 
ไปตรงกลางไปตรงกลางดันขึ้นมาริมถนนถ้าเกินแล้วริมถนนเฮ้ยฝั่งตรงข้ามข้ามมาคนนึง
ระวังระวังเฮ้ยมาช่วยกูคนนึงข้างบนไปกลับมาก่อนใครอะจัวหรือไปกลับมาก่อนกลับมาก่อนมาตรงกลาง มารวมกันไว้เกต กลับมารวมกลับมารวมไว้
ปิดตัวชุบด้วยโล่งๆเลยปิดตัวชุบด้วยยืนให้มา
คอกันหน่อยปิดตัวชุบหน่อยฮัลโหล อย่าแย่งเยอะ
อย่าแยกนะอย่าแยกนะมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมารวมตรงกลางกลับมารวมตรงกลางเดี๋ยวโดนช้อน เอาตรงกลางเอาตรงกลางให้หมด
ถีบดิถีบดิมาถีบดิ
ตรงนี้ เอ๊ะพูดด้วยอย่าเงียบ
มาตรงกลางให้หมด เฮ้ยอย่าไกลเกินอย่าไกลเกินนะอย่าไกลเกินปากหลังมาช่วยตรงนี้ดิเลนมาทำเหี้ยอะไรตรงนั้น กลับมา
ที่ตรงกลางมาตรงกลาง
ระวังนะเขายังอยู่นะ
เฮ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
หลังรถบรรทุกโหลหลังรถบรรทุกคนนึง
สวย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 
บนรถบรรทุกบนรถบรรทุก
คนนึง
กลับมาเล่นในวงกลับมาเล่นในวง
ไม่ถ้ามึงปิดไม่จบมันจะไม่จบเลยนะเว้ย
ชุบอีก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 
เฮ้ยงานเข้าวงเลยเกตปล่อยเข้าวงเข้าวงจะจบแล้วมันจะจบแล้วกลับเข้าวงเกตเข้าวง พี่เมฆกลับเข้าวงมา กลับเข้าวงพี่เมฆ รับหลังต่อ
ดันไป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 
ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ที่กองที่กอง
ค่อยๆบูครับใจเย็นครับ
มาเดินเข้าไป โอ้ยแกงมา
ตายครับตาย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 สกิล
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
อย่าตัวชุบดูล็อกตัวชุบไว้สกิล ตาย สกิล
โอ้
ไปชุบหน่อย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 
โอ้โห
ดู
ไอ้เหี้ยมึงใช้เกิน ต้องรีบชุบกูรีบชุบกูเดี๋ยวกูกระจายเสียง แล้วมึงไปชุบกันไกลเกิน คนอื่นมาแล้วไอ้สัตว์ด่วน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 โอ้ ไอ้เหี้ยชุบกูชุบกูชุบกูใครวิ่งไปไหนอะชุบกูสวย รีบรีบเร็วเร็ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมีคนมา
เฮ้ยเคสออกเลย
ถอยออกมาเกตถอยออกมา เก็บข้างนอกถอยออกมาเกตถอยออกมาเอาเพื่อนออกมา เอาเพื่อนออกมา โอ้ยเหี้ย หยิบเพื่อนไม่ได้
เก็บดิ เก็บดิเก็บดิวินเก็บเก็บ
ชุบกูชุบกู ชุบกู เฮียปิดไม่ได้เดี๋ยวตายนะใครอะ
เฮ้ยต้นไม้ชุบอยู่ต้นไม้ชุบอยู่ซ้ายมือ
ไปโคตรไกลเลย
เอาเพื่อนมา
ปล่อยเลยก็ได้หาเพื่อนก่อน
เฮ้ยถ้าปิดไม่ได้กลับมาเลยกลับมาเลยมันเสียเวลามันเสียเวลากลับมารวม รอเอาแค่โซนนี้เอาแค่โซนนี้โซนแค่รถเล่นโซนแค่รถ ต้องเอาเพื่อนมาให้หมดไอสัตว์ เฮ้ยไม่เอาเพื่อนที่ตรงพุ่มอ่ะข้างล่างซ้ายอ่ะมีเยอะนะ ล่างซ้ายในพุ่มมีเพื่อนนะล่างซ้ายในพุ่มมีเพื่อนนะ
พี่มันจะมีซ้อมอีกนะเขายืนรอ
มามีมามีมามีมา
เก็บฟรีพี่
รอมีเพื่อนนะมีเพื่อนอยู่ในสายพุ่มนะเอ้ยใครไปไหนอะลูปี
กู้เพื่อนหน่อยไปกู้เพื่อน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 
หยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อนอีกคนนึงอีกคนนึงมีคนนึง
มาลาอุ้มเลย
โอเคสวยสวยสวยโซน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 ตรงนี้แหละโซนไว้
ชุบนะชุบนะ เอ้ยดูเพื่อนดีๆพูดดูเพื่อนดีๆในพุ่มอ่ะเพื่อนตายหรือเปล่า
โอ้ยดีกูหมดเอ้ยโหลชุบแล้วหน่อยชุบพี่ได้หน่อย
ไหนคนไหนดูอยู่ไหน
นี่ชุบพี่เรียวอยู่นี่
พี่หนุ่มชุบไปพี่หนุ่ม
ชุบแล้วนะหัวขาวชุบแล้วนะ
พี่ติพี่ติกลับมาพี่พี่ติ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนนะชุบเพื่อนก่อนนะชุบเพื่อนก่อนนะ
เก็บให้หมดนะเก็บเพื่อนให้หมดเก็บเพื่อนให้หมด
อ้าวต่อครับพี่
เฮ้ยเอาสีฟ้าดิมเอาสีฟ้าก่อนดิมเอาสี
มาเพื่อนสั่งแล้วเคลื่อนมาเคลื่อนลงมาเคลื่อนลงมา มาเคลื่อนลงมาเคลื่อนลงมาที่เหลือลงมาเออชูเพื่อนแล้วตามมา ออกขวาเลยนะสลิปตามมานะ ไปเดินปิดเลยเดินเข้าไปเดินชนตรงกลางชนตรงกลาง
ไปตายนะ
อย่าคนนี้หน่อยพี่
มันน่วงมันน่วง
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับหยุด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 จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว จบแล้วมัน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 จบแล้วหยุดหยุดหยุด
เอาแทงปืนเหรอไอ้สัตว์มึงเอาบ้าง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 มึงแทงปืนเหรอไอ้สัตว์ มึงแทงปืนเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยเอาเป้า
อ่าฮะได้เล่นเฉย อะไรครับ มันจบแล้วไม่ใช่หรอ
แทงปืนเหรอไอ้สัตว์
อะไรครับ
ไอ้เหี้ยมึงแทงปืนเหรอไอ้สัตว์
อะไรเนี่ยพี่ที่ไอ้นี่พี่กัดพอแล้วเออ มันจบ
กิจกรรมจบก็คือจบดีครับ
โทษทีครับโทษแทนพี่นะครับพี่โทษทีครับโทษทีครับพี่ชายขอโทษทีครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรเปล่าแทง
ไม่ครับผมอยากได้ยินจากเสียงเจ้าตัวครับ
พี่กัดก็พูดดิพี่
หูมันดับครับหูดับครับ
เนี่ยหูดับด้วยไอ้เหี้ยควย
เออน่ะไอ้ใบ
ไม่แดกเหี้ย
ไอ้นี่บ้า
เพื่อนนะคะ
ไอ้ดีหมด
บูทพี่กูมาเหี้ยหน้าเน่า
มันจบแล้วเพื่อนโดนอีโมอยู่คนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้
งั้นแหละครับตามนั้นแหละ
แบบ
โดนพี่เชม
ผม
โดนอีโม
เดี๋ยวแม่งเจอ
งาน
ใจเย็นครับเพื่อนใจเย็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 นครับ
วัยรุ่นฟันน้ำนมกินข้าวหมดแม่ชมนะนี่
จูเฮียเป็นดีน้ำมันหน่อย
ไปกับครอบครัวดีดีกว่าเว้ยไปกับครอบครัวดี
เฮ้ยจะแคสแล้วโหล
เอ้ยโหลใครเนี่ย
เดี๋ยวไปซ้อมต่อนะเดี๋ยวไปซ้อมต่อเลย
ไม่โดนสักทีไม่เลย
ไปด้วย
ซ้อมกับไมตี้ซ้อมกับไมตี้
ไม่ใช่แกงนี้ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ไม่แก๊งนี้เมื่อวานก็มีงาน เมื่อวานก็มีงานฮึมไม่ใช่หรอ แก๊งเนี้ยกับออฟไลน์อ่ะ
เออ
เขาจะเอาทุกแก๊งเลยเหรอวะ
มันเป็นสีโพสิหรือเปล่ามันมีหลายแก๊งนะ
ไม่หมั่นไส้แม่ง
มันชื่อวาฮาร่าไม่ใช่หรอ
วาฮาร่า
ใช่ใช่ถ้า
เออ
กับออฟไลน์เมื่อวานก็
เมื่อวานเขาก็มีงานฮึมวันนี้ก็ฮึมอีกแล้วเหรอเขาจองทุกกระถิ่นเลยวะ
ตรงไหนปะล่ะ
เดี๋ยวรอ
เอาวาฮาร่าที่อาลีเราอยู่อาลีเราอยู่อย่ามาหาเราทุกที่ทุกทาง
จริงจริงจริง
อาลีอยู่เนี่ย
แป๊บนึงเราตะเกียมันถือว่าโปรเทคเราหลุดปะหรือว่า
ไม่เกี่ยวมันเอใน
ยังอยู่ในคาบเกี่ยวกิจกรรมอยู่เหรอ
ใช่
ถ้าหลุดก็โดนไม่ถ้าหลุดก็โดนล้านเรื่องไงบอสแทงคน
อันนี้โปรเทคน่าจะหลุดละอันนี้
อะไรใครบอกโปรเทคหลุดไป ไม่ไอสัตว์ก็เขาเริ่มแทงก่อนนะไอสัตว์
ใช่เราตะโกนแล้วพี่
ไม่ถ้าหลุดก็ต้องเล่นกับมันอ่ะถ้าหลุดก็ต้องเล่นกับมันอ่ะ
ก็เล่น
เฮ้ยแป๊บนึงใครนะที่โทรหาพี่อ่ะก๊อตอ่ะใครนะที่บอกเมื่อตอนเย็นอ่ะ
เฮียโรนเบิร์ของ
มองกูโบจะจัดช่วงนี้กูบอกหนักนะเว้ยพวกกู
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ต้องรอตอนก่อน 5 ทุ่มครึ่งอ่ะหลังซ้อมอ่ะ
โอเคได้
นะ
ไม่ไอ้ดอกมาเล่น
96044ครับพี่
ไม่เห็นตอนที่บอสวิ่งมาตรงรถมันอ่ะเหมือนไม้มันยังเหวี่ยงตีเพื่อนอยู่เลย
มันตีกู
เออมันตีกูเหมือนกัน
มันมีกูด้วยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
เพื่อนเราอีโมเมื่อกี้เห็นคาตาเลย
คือมันมีอาการไง
คืออยากจะเล่นก็ไม่บอก
เพื่อนโดนอีโมแล้วก็ผมเดินเข้าไปจะชุบเพื่อนใช่ไหมแล้วมันก็ไล่แทงเพื่อนอยู่อะเมื่อกี้
กูก็พูดดีๆนะว่าจบแล้วครับจบแล้วครับก็ยังไม่หยุด
มันซื้อไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ซื้อไม่ได้มันซื้ออะไรเราก็ไม่ได้ไปซื้อเรื่องถูกปะล่ะก็จบตรงนั้นไปต่อเนื่องอ่ะภายใน1 นาทีอ่ะ
มันติดกันนั่นแหละ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผลเยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.